มีคำถามฝึกร้องวันละกี่นาทีดีถึงจะดีที่สุด อันในการฝึกร้องนะครับ คือ เรากำหนดไม่ได้หรอกฮะว่าเราจะร้อง ฝึกร้องวันละครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงสามชั่วโมงหรือฝึกทั้งวัน แต่มันอยู่ที่ว่า ในไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเราเรามีเวลาเวลาว่างช่วงไหน วันไหน วันไหนไม่ได้ต้องพยายามให้ได้อย่างน้อย สองวันครั้งหนึ่งหรือวันละครั้งนะครับแต่อาจจะหาช่วงเวลาว่างๆอย่างเงี้ยฝึก อาจจะหาคลิปจากใน YouTube เนี่ยแหละแล้วก็ฝึกตามแบบฝึกหัดที่อาจารย์ทั้งหลายที่เขาสอนไว้นะฮะแล้วก็ ฝึกให้ได้อย่างน้อยสักวันละห้านาทีสิบนาทีถ้ามีเวลามากหน่อยสักสิบห้านาทีหรือไม่ก็อาจจะ ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ไป ออกกำลังกายเสร็จปุ๊บแล้วก็ฝึกร้องอีกสักสิบห้านาทีบวกเพิ่มเข้าไปประมาณนี้เราจะทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะ มันเหมือนการวอร์มเสียงการยืดเสียงพอวอร์มเสียงมากๆฝึกเสียงมากๆยืดเสียงมากๆมันจะทำให้เราอะร้องเพลงได้ง่ายขึ้นพอร้องเพลงได้ง่ายขึ้นแล้วจากนั้นเราก็จะเริ่ม เริ่มคุ้นชินพอชินปุ๊บเราก็จะเริ่มร้องเพราะขึ้นนะฮะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าฝึกเวลากี่นาทีดีถึงจะเป็นมืออาชีพมันไม่มีสูตรกำหนดตายตัวครับมันอยู่ที่ว่าเราว่างเมื่อไหร่เราก็ฝึกเมื่อนั้นแต่พยายามฝึกให้บ่อยมีเวลาว่างเมื่อไหร่เราก็ฝึก วันไหนเราว่างเราก็ฝึกแต่ถ้าวันไหนเราไปธุระจริงๆเราไม่สะดวกจริงๆเราก็ไม่ต้องฝึกก็ได้ครับเว้นไว้วันถัดไป อย่างนี้เนาะ โอเคยังไงก็อย่าลืมกดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง malisonchannel ด้วยนะฮะแล้วก็ดูคลิปหลายๆคลิปที่ผมพยายามจะหาแบบฝึกหัดมาให้ทุกคนได้ลองฝึกตามกันเนาะจะได้เป็นนักร้องมืออาชีพหรือไม่ก็ อย่างน้อยก็ทำให้เราร้องเพลงได้คล่องขึ้น ชัดขึ้นแล้วก็สบายขึ้นด้วยโอเคตรงนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ